สวัสดีทุกคนพบกับโอช่อง EnvyNvy โอ้โหเราหายกันไปนานมากจนเกือบจะลืมแล้วว่าตัวเองเนี่ยมี YouTube ทำนะ วันนี้เรามีสกินแคร์ตัวหนึ่งที่เราแบบใช้มานานมาก จนมันใกล้จะหมดขวดแล้วทุกคน แล้วเป็นสกินแคร์ที่ช่วยในการควบคุมสิวด้วย และที่สำคัญคือราคาไม่ได้แรงมากจนเกินไป คิดว่าทุกคนน่าจะไปซื้อตามกันได้เนาะซึ่งวันนี้สกินแคร์ที่จะมาแนะนำก็คือตัวนี้นะคะทุกคน ตัวนี้คือ Acnevit นะฮะทุกคนเป็นสกินแคร์ที่ทำมาเพื่อคนเป็นสิวเลย แล้วก็อ่อนโยนมากเหมาะกับผิวแพ้ง่ายมาก เพราะส่วนผสมเขาอะไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย มันเรียบง่าย แต่ว่าตัวที่เขาเลือกมาเป็น Active Ingredient เนี่ยดีมาก เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเขาใส่อะไรมาบ้าง แล้วมันช่วยเรื่องสิวได้ยังไงนะฮะทุกคน ทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่าวิตามินซีเนี่ยห้ามใช้กับคนเป็นสิว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ถูกซะทีเดียว เพราะว่าที่ห้ามใช้เนี่ยอาจจะเป็นตัวรูปแบบที่เป็น ascorbic acid ที่เป็นรูปแบบที่มีความ strong แล้วก่อให้เกิดการระคายเคืองได้ เพราะฉะนั้นคนเป็นสิวอะไม่ค่อยเหมาะกับ ascorbic acid เท่าไหร่ แต่ว่ารูปแบบที่เขาใช้ในนี้ไม่ใช่ L ascorbic acid นะคะทุกคน เขาใช้ตัวที่ชื่อว่า sodium ascorbyl phosphate หรือเราย่อเขาว่า เอส เอ พี ตัวเนี้ยมันจะต่างกับตัวนูนมาก มันมีความอ่อนโยนมากกว่า และที่สำคัญคือมันมีความสามารถในการช่วยเรื่องสิวได้ด้วย คือตัว เอส เอ พี เนี่ยใน INCI Decoder ที่เคยไปอ่านขำๆมาเนี่ย เขาบอกว่ามันมีความสามารถในการช่วยเรื่องเกี่ยวกับการฆ่าเชื้อสิวได้ด้วย ซึ่งเขาก็เอาไปเทียบกับพวก Benzac ห้าเปอร์เซ็นต์ พวกนั้นน่ะ คือเรื่องการที่มันเป็นตัวฆ่าเชื้อสิวได้เนี่ย อันเนี้ยโอ๊ตก็ยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปอ่าน paper ตรงนั้นเนาะ แต่ว่าอีกอันนึงที่ค่อนข้างชัวร์มากเลยเกี่ยวกับตัว เอส เอ พี เนี่ยที่มันช่วยคุมสิวได้เนี่ย เพราะว่าเขามีความสามารถในการช่วยลดการหลั่งน้ำมันบนใบหน้า น้ำมันบนใบหน้ามันเป็นอาหารของเชื้อสิว เพราะฉะนั้นถ้าเรามีน้ำมันบนใบหน้าเยอะ เชื้อสิวก็จะแบบ happy เหมือนได้ทานบุฟเฟ่ต์ มันก็เจริญเติบโตดี มันเลยทำให้เราเป็นสิวอักเสบเกิดขึ้นนั่นเองนะฮะ ถ้าเราใช้ตัวนี้ไปเรื่อยๆเราก็จะลดการหลั่งน้ำมันบนใบหน้าได้ อาหารมันก็จะไม่เยอะ สิวมันก็มีแนวโน้มที่จะลดลงนั่นเองนะฮะทุกคน นี่คือกลไกของตัว เอส เอ พี ในการแบบช่วยในการควบคุมสิวก็จะประมาณนี้ ทีนี้ส่วนผสมตัวที่สองที่เขาใส่มาในนี้เนี่ยก็คือตัวไนอาซินามายนะคะทุกคน หรือวิตามิน บี สาม ที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีว่ามันเป็นวิตามินที่ครอบจักรวาลมากเลย ไม่ว่าจะช่วยเรื่องความกระจ่างใส ลดรอยดำ ทีนี้พูดถึงลดรอยดำเนี่ย มันช่วยในกลไกในการขนส่งเม็ดสีเมลานินเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ครอบคลุมทุกกลไกขนาดนั้น ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าใช้ไนอาซินามายเนี่ย รอยดำอ่ะมันจะพอจางลงได้ แต่มันอาจจะแบบไม่ได้ครอบคลุมเกี่ยวกับการลดรอยดำมากขนาดนั้น แต่ก็โอเคแหละ หรือมันก็ช่วยในการเสริมสร้าง skin barrier ด้วยเพราะว่าคนเป็นสิวเนี่ยมักจะมีอาการแบบ skin barrier ไม่แข็งแรง ผิวมันระคายเคืองง่าย niacinamide ก็จะช่วยตรงนั้นด้วย แล้วก็ niacinamide ช่วยลดการอักเสบได้ด้วยนะฮะทุกคนมันก็เลยเหมาะกับสิวอักเสบมากๆเลย ก็ส่วนผสมที่ สาม ทุกคนน่าจะเคยเห็นแน่นอน เพราะว่ามันฮิตมากเลย ซึ่งก็คือ Centella Asiatica Extract หรือก็คือสารสกัดจากใบบัวบก ตัวนี้จะช่วยลดการอักเสบได้ดีมากๆ ลดการระคายเคืองต่างๆ ช่วยในการคลามผิว เพราะฉะนั้น พูดทุกอย่างรวมกันปุ๊บเนี่ยทุกคนจะมองเห็นภาพว่าอันเนี้ยช่วยสิวอักเสบเป็นหลัก เพราะฉะนั้นคนที่จะใช้ตัวนี้จะต้องเป็นสิวอักเสบ ไม่ใช่สิวอุดตัน ตัวนี้ไม่ได้มีส่วนผสมใดๆในการช่วยผลัดเซลล์ผิว เพราะฉะนั้นสิวอุดตันคุณใช้ไปปุ๊บตัวนี้ไม่ผลัดขึ้นมาเลย มันก็เลยเหมาะกับสิวอักเสบมากกว่านะฮะ ใช้ให้มันตรงจุดนิดนึง ทีนี้ที่มันดีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว texture เขาก็ดีนะ texture ของเขาเนี่ยเขาก็จะเป็นเนื้อเหลวใสไหลเยิ้มเลย ไม่มีสีไม่มีกลิ่น เพราะฉะนั้นการที่ไม่มีกลิ่นเนี่ยมันอาจจะไม่ฟิน มันอาจจะไม่มีสุนทรียภาพในการใช้เท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ช่วยลดโอกาสการเกิดการระคายเคืองกับคนเป็นสิวได้ดีมากๆเลยนะฮะ ส่วนตัวใช้มาน่าจะเดือนกว่าหรือ สอง เดือนแล้ว คือมันใกล้หมดมากแล้วทุกคน คือโอ๊ตอะก็มีสิวช่วงหนึ่งบางช่วงก็ไม่มีสิว ก็คือใช้แล้วหน้ามันค่อนข้างที่จะแบบสงบนิ่ง หมายถึงว่าถ้าช่วงที่หน้าดีเนี่ยน่าจะสงบนิ่งมากเลย แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าแหกที่ใช้ตัวเนี้ยมันก็โอเคตรงที่ว่าเออ มันไม่ได้ทำให้สิวใหม่เนี่ยเกิดขึ้น แล้วก็สิวเดิมที่มันอักเสบอยู่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความยุบเร็วขึ้น ก็ดีเหมือนกันเลยนะทุกคน ก็ใช้เพลินๆไปได้เรื่อยๆ ก็เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำแล้วก็ราคาไม่ได้แรงมาก แต่จำราคาไม่ได้อะมันห้าร้อยเก้าสิบหรือหกร้อยเก้าสิบหรือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะมันราคาประมาณนี้ถือว่ารับได้เลยนะทุกคน เพราะว่ามันก็จะมีสกินแคร์อีกแบรนด์นึงที่โอ๊ตใช้ในการคุมสิวเหมือนกัน ซึ่งอันนั้นอะพันกว่าบาทก็คือจึ้งมาก บางคนก็ซื้อไม่ไหวก็คือแนะนำตัวนี้เป็นตัวที่ drop ลงมาหน่อย แต่ก็เห็นผลที่โอเคเลย ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Acnevit พยายามพูดให้มันเข้าใจง่าย ไม่ยากจนเกินไป เพราะว่าถ้าพูดเยอะนี่ก็คือเจ็บคอเหมือนกันนะทุกคน ถ้าใครไปซื้อตามก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะฮะ มาเม้นได้หรือเอาไปแท็กกันใน ไอ จี EnvyNvy ก็ได้นะว่าซื้อตามมาแล้ว โอเคนะฮะทุกคนสำหรับวันนี้เราก็จบกันประมาณนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับมาบ่อยๆประมาณอาทิตย์ละครั้งก็ยังโอเคเนาะหวังว่าทุกคนจะยังติดตามมาอยู่นะฮะ วันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย
Hey, I can see it. If I was your girl.